สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับแนวทางรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสอง นะครับเดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เมื่อคืนนี้ของเรานะครับมาแค่รอบเดียวนะครับในตัวเจาะแล้วก็สองตัวเด่นด้วยนะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ นอกนั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ลาวกาชาดผมให้หกกับสองไปนะครับรูดสองผลที่ออกหนึ่งสี่ศูนย์กับเจ็ดสามนะครับ มาสองเจ็ดให้เราก็ไม่ได้นะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ผมให้สองกับแปดรูดแปดผลที่ออกหก สอง สี่กับแปด หกนะครับของเรา ใครวิ่งรูดที่แปดเข้าไปที่แปดหกตรงๆนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ ส่วนใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สองสี่นะครับตัวเจาะไม่มีนะครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับ ผมให้เก้ากับห้ารูดห้าไปผลที่ออกแปด สอง สองกับหก สี่นะครับรอบนี้หลุดนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็จะลงดาวโจนส์ปกตินะครับเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ค่ำคืนนี้ดาวโจนส์นะครับปกติ ก็ จะลงให้ตามปกติเนาะ เรามาดูลาวกาชาดก่อนนะครับพี่ๆลาวกาชาดผมได้ห้ากับเก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวเก้าห้าสามนะครับผม ห้าสามนะครับ ห้าศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับผม ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับ วันนี้ได้สามและก็เก้านะครับ สายรูด ให้ไปที่เก้านะครับ สามสี่ สามหก สามแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก สามเก้าหกนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ เก้าหก เก้าสี่ สามแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วน ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ปกตินะครับผมได้ ผมได้ห้านะครับพี่ๆห้าและก็เจ็ดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับ ประกบคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ ห้าเจ็ดห้านะครับตัวเด่นเนาะ เจ็ดห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางรอบดึกเนาะลาวกาชาด ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะทั้งสามรอบนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ